บอกว่าอยู่ในช่วงที่ยังทำใจไม่ได้ที่จะจะไปไหนมาไหนกับสามีนะคะ ก็เลยปล่อยให้สามีไปเที่ยว สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel และช่องเอ่อพอดแคสต์นะคะ วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ คือคนเราเนาะเวลาแต่งงานมีครอบครัว ก็หวังที่จะอยู่กับผู้ชายคนนั้น ไปจนแก่จนเฒ่าจนกว่าจะตายจากกันนะคะ แต่ชีวิตนะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน การจากกันมันก็มีสองอย่าง คือจากเป็นและการจากตาย บางครั้งการหย่าร้างก็คือหนทางหรือทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายนะคะ คือเมื่อหมดรักกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดรักอีกฝ่ายแล้ว ก็ต้องยอมปล่อยมือนะคะทนฝืนไปทำไม เอาละค่ะ คือป้าแก้วก็ไปเจอเรื่องราวของท่านหนึ่งมานะคะ คือท่านนี้แต่งงานกับสามีต่างชาตินะคะ มาเป็นสิบปีแล้ว แต่งงานอยู่กินกันแต่ก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะ สามีมีลูกติดซึ่งก็โตๆกันหมดแล้ว หลังจากที่เธอย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับสามีนะคะ เธอก็พยายามหางานทำนะคะ ชีวิตสามีก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีลูกน้องมีอะไร แต่เธอก็ไม่ได้ทำงานกับสามีนะคะ เธอแยกไปทำงานต่างหาก เพราะว่าต้องการที่ ยังไงล่ะ ต้องการที่จะใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อที่จะทำงาน ดูซิว่าจะต่อสู้และทำงานได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ คือเธอก็เป็นลงชื่อเป็นทั้งลูกจ้างของสามีนะคะ ลงลงชื่อลูกจ้างสามี แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ข้างนอกนะคะเอาละค่ะ แล้วทีนี้ชีวิตเธอก็ราบเรียบราบรื่นตลอดมานะคะ สามีก็ทำงาน เธอก็ออกไปทำงาน สามีคือจะมีบริษัทเอ่ออยู่อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ คือตอนเช้าสามีก็ไปส่งเธอไปทำงาน แล้วก็ตอนกลับเธอก็กลับของเธอเองนะคะ พอหลังๆเธอก็ได้ใบขับขี่ เธอก็สามารถที่จะขับรถไปทำงานเองได้นะคะ ชีวิตครอบครัวใครเห็น ใครๆก็อิจฉา พอใครๆก็อิจฉา เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เธอเป็นคนนิสัยดี อัธยาศัยดี เพื่อนฝูงรักนะคะ ใครที่ได้รู้จักเธอจะรักเธอ แล้วก็ไม่มีใครเคยคิดเลยว่าสามีของเธอคนนี้จะจะเป็นแบบนี้ได้ เขารักรักเมียนะคะ เขาเอาใจใส่เมียเป็นอย่างดี แต่มันก็มีสัญญาณบอกมาเรื่อยๆนะคะ ในระยะเวลาสิบปีที่ที่คบกันมาที่อยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา เขาจะไม่ค่อยกลับเมืองไทยกับเธอนะคะ ก็จะให้เธอกลับไปคนเดียวอยู่ยาวๆไปเลยสามเดือนสี่เดือนหรือถึงหกเดือนนะคะ คือเป็นเราสามีให้กลับยาวๆ เราก็จะดีใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเราได้กลับไปอยู่กับครอบครัว ได้กลับไปอยู่กับกับญาติพี่น้อง พ่อแม่กับเพื่อนฝูง คือใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ ทีนี้พอเธอกลับมาสามีก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เธอก็พูดคุยกับสามีในทุกๆวัน ติดต่อกันทุกวันนะคะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ สามีก็ไม่แปลก ไม่ดูเปลี่ยนไปเลยนะคะคือสัญญาณมันก็จะมีมาเรื่อยๆ สามีจะหลังๆมาสามีจะไม่ค่อยให้เธอยุ่งวุ่นวายกับโทรศัพท์มือถือของเขาหรือแท็บเล็ตของเขา หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์เขาจะซื้อ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ เธอสามารถใช้คอมเครื่องเดียวกันกับสามีได้ สามารถหยิบมือถือของสามีออกมาได้ มาใช้ได้นะคะ แต่หลังๆมาเขาบอกว่ามันมีไฟล์งาน มีอะไรเขาก็อ้างไปนะ มีไฟล์งาน มีไฟล์ลูกค้า มีนั่น มีนี่ กลัวเมียจะไปลบออก โอเค เขาก็ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เธอใหม่นะคะ ซึ่งเธอก็โอเคในจุดนี้ แต่ว่ามันก็เป็นแปลกๆ แต่ก็ไม่อยากคิดมาก เพราะว่าสามีก็ยังเอาอกเอาใจเธอดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วทีนี้อยู่กันมาแบบนี้เรื่อยๆ จนผ่านไป ห้าปีนะคะผ่านไปครึ่งทาง เธอก็จับได้ว่า สามี ติดต่อกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอันนี้เพื่อน ของสามี ไม่ใช่สิ เมียของเพื่อนสามีมาบอก นะคะ เธอก็ถามสามีแรกๆสามีก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วเธอก็เลย มีหลักฐานนะคะมีรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยอมรับ แล้วก็สัญญาว่าจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งก็เป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นคนชาติเดียวกันกับสามี หลังจากนั้นเธอก็ โอเค คือตอนนั้นก็ก็บอกได้เลยว่าเจ็บใจเจ็บช้ำน้ำใจมากเจ็บปวดมากเสียใจเป็นที่สุดที่โดนสามีหักหลัง นะคะแต่เธอก็ ให้อภัยสามีแต่ขอขอเวลาหนึ่งปีกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะจะทำใจสามีก็โอเค รอบนี้สามีกลับไปเมืองไทยกับเธอ นะคะสามีกลับไปเมืองไทยกับเธอแล้วก็ คือไปอยู่สามเดือนนะคะ สามีก็มีกิจการอยู่ที่นี่แต่ว่าก็ก็มีลูกน้องมีพนักงานคือรันบริษัทให้ ซึ่งก็เป็นบริษัทไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะกลางๆก็ถือว่าค่อนข้างมีฐานะคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วทีนี้หลังจากที่มาอยู่เมืองไทย สามีก็เริ่มเบื่อเธอก็บอกว่างั้นคุณก็ไปเที่ยวได้นะเธอก็ให้สามีไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะซึ่งฝรั่งชอบไปที่นั่นเพราะว่าเขาชอบทะเล เธอก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะเธอเธอบอกว่าอยู่ในช่วงที่ยังทำใจไม่ได้ที่จะจะไปไหนมาไหนกับสามีนะคะก็เลยปล่อยให้สามีไปเที่ยว หลังจากนั้นพออยู่กันครบสามเดือนสามีก็กลับไปประเทศของเขาส่วนเธอก็ขออยู่ที่นี่ต่ออีก นะสามีก็อนุญาตสามีก็ใจดีก็โอนเงินให้ใช้ทุกเดือนนะคะ สามีก็โอนเงินให้ใช้ทุกเดือนสามีก็ยังติดต่อพูดคุยทุกวันนะคะ เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอหลังจากนั้นเธอพอเธอทำใจได้แล้วเธอก็กลับไป อยู่กินกับสามีเหมือนเดิมนะคะแล้วมาคราวนี้แปลก นะสามีเขาจะทำ ทำห้องทำงานใหม่นะคะเป็นส่วนตัวแยกออกเลยปกติเขาจะนั่งอยู่ที่ ห้องกินข้าวนะคะเพื่อที่จะทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาทำอีกห้องหนึ่งขึ้นมาต่อเติมห้องอีกห้องหนึ่งขึ้นมาเป็นห้องทำงานของเขาซึ่งเขาใส่กุญแจ เธอก็ถามว่าอ่ะทำไมจะต้องทำเธอบอกว่ามันมีเอกสารมีอะไรเยอะแยะมากมาย ของบริษัทก็เลยกลัวคนเข้าไปในนั้นโอเคเธอก็ไม่ติดใจไม่อะไร แล้วมี มีวันหนึ่ง ก็มี
You want
สามีไปทำงาน เธอไม่ได้ไปทำงานเนาะเพราะว่าเธอทำพาร์ทไทม์ มีจดหมาย คือมีเป็นของขวัญน่ะส่งมาจากประเทศไทยในชื่อของสามีของเธอ
Yeah.
นะคะ
Yes,
เธอก็
Q R.
เปิดดูอ่ะเพราะว่า ก็ทำแบบนี้เป็นประจำก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเธอก็เลยเปิดดูก็กลายเป็นว่ามีจดหมายของผู้หญิง ผู้หญิงไทยนะคะ แล้วก็ส่งรูปรูปที่ถ่ายคู่กันกับสามีตอนที่ ที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดนะคะ แล้วก็ส่งเป็นผ้าพันคอเป็น อะไรเป็นของที่ระลึกอะไรแบบนี้มา แล้วก็ รูปก็ใส่กรอบอย่างดีนะคะ เธอก็ตกใจมาก นะคะ เธอก็เก็บ เรื่องนี้ไว้
Q Samson
รอถามสามีว่าเป็นใคร
fifty-five
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร สามีบอกว่าเป็น
Sounds.
แฟน ของเพื่อน เขา ต้องการให้เอาของพวกนี้ไปให้เพื่อนเขา
That one.
เพราะว่าเพื่อนเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้ว สามีบอกอย่างเงี้ยนะคะ
Yeah, they got fifty-five
เธอก็เลยถาม
Q L
อ่ะ
H D I
ทำไมไม่เห็นมีรูปที่ถ่ายคู่กับ
twelve ninety-nine. That's
เพื่อนของคุณล่ะ ทำไมมีแต่รูปคู่ของคุณ ซึ่งมันเหมือนคู่รักกันเลย สามีก็บอกอีกว่า มันเป็น
One two nine.
คือเขาไม่ถืออ่ะเขาไม่ถือกันเพื่อนคนนี้ก็คือแฟนเขาเป็นคนถ่ายให้เอง อะไรแบบเนี้ย เธอก็ไม่ได้เชื่อสามีนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะมีปัญหา ก็เลยตัด
Yeah, but like what I'm saying.
ตัดปัญหาไป ทีนี้อยู่กันมาเรื่อยๆ จน คือมันก็จะมีสัญญาณแบบเนี้ยบอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
I
แล้ว เขาจะชวนกลับเมืองไทยนะ ไปเที่ยวเมืองไทยทุกปี
Yeah, I will look at it.
แล้วก็อย่างที่รู้เธอไม่ชอบที่ไม่ชอบทะเลอ่าว่าง่ายๆ พอถึง เมืองไทยเขาก็มาอยู่กับครอบครัวเธออาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ไปเที่ยวแยกไปเที่ยวของเขาต่างหากที่ภูเก็ต เธอก็อยู่ของเธอที่นี่ถึงเวลากลับก็นัดเจอกันที่สนามบิน ก็เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ จนในที่สุด เขาบอกว่าจะมี
I said what what we buy for
เพื่อน
pound. <laughs>
คือผู้หญิงคนนี้แฟนของแฟนของเพื่อนของเขาเนี่ย
Yeah.
มาเที่ยวแล้วจะมาพักที่บ้านเรา เพราะว่าไม่สามารถไปพักที่บ้านแฟนได้ แล้ว
Uh,
พอผู้หญิงคนนั้นมานะมาพักที่บ้านเธอ ก็คุยกันคุยเขาจะมีเรื่องอะไรที่เข้าไปคุยกันในห้องสองคนนะคะ แล้วก็จะออกไปเที่ยวไปพาไปเที่ยวไปอะไร ซึ่งสามีก็อ้างว่า จะพาไปเที่ยวกับแฟนของเขาไปส่งให้กันเท่านั้น เธอก็เป็นตังหงิดตังหงิดในใจ ในที่สุดมีวันหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้าน เธอก็เลยเปิดใจถาม ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เป็นแฟน ก็เป็นแฟนของ
Q R I.
สามีไง
Back
เพราะว่า คุณกับเขาหย่ากันแล้ว เอ้ย เลิกกันแล้ว เพียงแต่ยังอยู่บ้านร่วมกัน แล้ว ก็
No, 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 no.
รอหย่าแค่นั้นเอง คือคือคือลืมบอกไปว่า เธอกับสามีแยกห้องนอนกันน่ะนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเธอจับได้เมื่อห้าปีก่อนว่าสามีนอกใจ เธอก็เลยไม่นอนกับสามีอีกเลยนะคะ แยกห้องนอนกันเด็ดขาดเลย แล้วทีนี้ พอเธอรู้อย่างนั้นแล้วเธอก็ ถึงกับอึ้งนะ เธอก็เลยเล่าให้ผู้หญิงคนนี้ฟัง ว่าไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรไม่ได้นั่นไม่ได้นี่ ผู้หญิงคนนี้ก็ก็อึ้งเหมือนกัน
You know,
แล้วเธอก็โทรไปหาแฟน
tablet there,
แฟนก็รีบกลับมาบ้านเลยนะคะ มา
microphone there.
อธิบาย คือเขาไม่ได้แคร์เธอเลยนะคะ เขาตรงรีบไปหาผู้หญิงคนนั้นไปปลอบใจผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็ออกมา แล้วก็มาบอกเธอว่า ตอนนี้เขาหมดรักเธอแล้ว เขาต้องการที่จะหย่า แล้วต้องการที่จะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าตอนนี้เขามีลูกด้วยกันแล้ว ลูกอายุสองขวบแล้ว เธอก็อึ้งมาก อะไรวะ มันไปมีลูกกันตอนไหน ซึ่ง ซึ่งเธอเป็นหมันน่ะนะคะ เธอไม่สามารถที่จะมีลูกได้ เธอก็อึ้งมากเลย แล้วก็เสียใจมาก คืออารวบรัดตัดความนะ เธอก็ ก็หย่านะคะระยะเวลาในการหย่าก็ก็ก็ยังมี อยู่
I do you know that
พอหย่าก็สามีก็
uh, hospital one it says measure intake.
ให้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะ แบ่งทรัพย์สิน กัน
I say measure intake somewhat.
มาจำนวนหนึ่งก็เยอะพอสมควร นะคะ
How, how long big that? What's an intake on the
มันก็ เป็นคือผ่านมาหลายปีแล้ว
what's that?
เขาบอกกันนะคะ
Mils or what?
ว่าผ่านมาหลายปีแล้วแต่มันมันเป็นอะไรที่ยังเจ็บฝังใจ
Five mils?
อยู่
I know.
ตอนนี้เธอย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทย อยู่อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง แล้วก็ไม่มีแฟนอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติ เธอบอกว่าเธอไม่เอาแล้ว อ่ากับชีวิตคู่นะคะ เพราะว่าผู้ชายไม่ว่าจะชาติไหนมันก็คงจะเหมือนเหมือนกันหมดอ้อลืมเล่าให้ฟังก็คือก่อนหน้าที่เธอจะแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติคนนี้ เธอก็มีสามีคนไทยนะคะ แล้วเขาก็นอกใจเธอ นะคะ เธอคิดว่าเธอจะ ไม่ได้เจออีก แต่ว่าก็มาเจอกับผู้ชายต่างชาติที่ใครๆก็บอกว่าผู้ชายต่างชาติไม่นอกใจรักเดียวใจเดียวและซื่อสัตย์ ยิ่งอยู่กันนานเขายิ่งซื่อสัตย์ เธอก็เชื่อดังนั้น แล้วก็ฝังใจว่าโอเค ผู้ชายต่างชาติซื่อสัตย์ แต่พอมาเจอแบบนี้แล้วเธอบอกว่าไม่เอาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชาติไหน ก็ตาม เธอขออยู่กับพ่อแม่ใช้ชีวิตโสด อยู่กับ ธุรกิจของเธอที่ที่ที่เธอได้ได้เงินจากสามีมานะคะ ในการหย่า แล้วก็สามีก็จะส่งค่าเลี้ยงดู ทุกเดือนนะคะ สามีดีตรงนี้ นะคะ เรื่องนี้ก็ก็จบลักษณะนี้ หวังว่าเรื่องนี้ก็คงจะ บอกอะไรเราบางอย่างนะคะว่า เพราะเหตุใดสาเหตุใด นะคะมันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยรวมๆกัน สิ่งหนึ่งที่ป้าแก้วมองเห็นเลยก็คือ แรกๆก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแต่เพราะสันดานของผู้ชายนะคะ พอหลังจากที่เขาพลาดไปแล้วเขาก็คงจะกลับเนื้อกลับตัวแต่ คนเป็นเมีย คืออาจจะทำใจไม่ได้ในการที่จะกลับไป ไปอยู่กันแบบผัวเมียที่มีอะไรกัน
I've been saying about people about T about
ก็แยก กันอยู่นะคะ นี่ก็คือน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แยกกันอยู่นะคะและสอง เวลากลับเมืองไทยแล้ว
It was Trump.
อย่าปล่อยสามีไปเที่ยวคนเดียว เพราะว่าหลายคู่ที่เสียผัวให้กับ ผู้หญิงไทยด้วยกันเพราะกรณีที่ผู้ชายไปเที่ยวคนเดียวนะคะอย่าทำเด็ดขาดเรื่องนี้จะไว้ใจผัวก็แค่ไหนก็ตามแต่ไม่ไว้ใจคนอื่นนะคะของแบบนี้มันมันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยหลายๆอย่างที่ ที่ทำให้คนสองคน อืมนอกใจกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจกันนะคะ ในเมื่อมันเกิดรอยร้าวในใจแล้วมันก็ทำใจยากนะคะที่จะกลับมาประสานความรักเหมือนเดิม การหย่าคือทางออกที่ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ